เห็นหน้าอาจารย์
บ่ มันมืดอยู่ มันมืดอยู่ มันบ่นั่นดอก หวัดดีพี่น้อง เอ้า
ก็เห็นหน้า
อ่าฮะ บันทึก หวัดดีพี่น้อง มื้อนี้พากันมาเอาหวย เอาเปิดไฟใส่เนี่ย เปิดไฟใส่หน้าสาวขอนแก่นนะ เออ นั่นล่ะ เพิ่นเห็นบ่บุเนี่ย เออ มีคนเห็นอยู่ มีคนเห็นอยู่ มื้อนี้สิมาเอาหวยพี่น้อง หวยต้นไม้ใหญ่ มืดๆ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มเนาะ 3 ทุ่ม อยู่ในป่า อยู่ในป่ามืดๆ เลยพี่น้อง นั่นล่ะ งวดนี้ล่ะพี่น้อง งวดวันที่ โอ้ย ยุงกัด งวดวันที่ 1 กันยาเนี่ยเนาะ 1 กันยา พอดีมีอุปกรณ์แล้ว มีเทียน แต่ละ มีธูป มีเทียน มีแป้ง มีมีด มีมีดมาอันนั้นพร้อมพี่น้องเนี่ย มีดมาขูดต้นไม้นำ ถ้ารอเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้ารอเบิ่งว่ามันสิได้ตัวใดออกตัวใด พอดีอาจารย์เพิ่นจะกำลัง ใส่ละ เบิ่งอาจารย์ก่อน แต่งตัว ใส่ละ เบิ่ง เออ เบิ่งแต่งตัว บ่เห็นหน้าดอก บ่เห็นหน้าอาจารย์ดอก แต่ว่าอาจารย์แต่งตัวใส่ชุด กำลังใส่ชุด เดี๋ยวเอาวางอุปกรณ์ก่อน วางอุปกรณ์ <coughs> กลับกล้อง กลับกล้องก่อนพี่น้อง กลับกล้องก่อน เอ๊ะ กลับกล้องได้ปะ เออ ไฟเฮาบ่แจ้งอะ ไฟเฮาบ่แจ้ง เห็นบ่ เห็นอาจารย์ ส่องไฟมาดู แสงส่องไฟมาทางนี้ดู เห็นบ่ เดี๋ยว โอ้ เห็นแต่หน้าเฮา เดี๋ยวเฮากลับกล้องก่อน กลับกล้อง เอ๊ะ มันคือกลับกล้องบ่ได้วะ ปิดไมโครบันทึก บ่ได้บันทึกนี่ว่า กลับกล้อง กลับกล้อง คือบ่เห็นอาจารย์วะ ใส่วิก ตอนนี้อาจารย์กำลังแต่งตัว แต่งตัวใส่ชุดไทยพี่น้อง เพิ่นว่า ยกแสงไฟขึ้นจักหน่อยดู เออ นี่ให้เบิ่งชุดอาจารย์ คือบ่เห็นล่ะ เออ นี่ชุดอาจารย์ คันลาวใส่ชุดไทยมื้อใด งวดใดที่ลาวใส่ชุดไทยน่ะ มันจะแม่น มันจะแม่น อาจารย์กำลังใส่วิกผม อาจารย์ใส่วิกผม ใส่วิกผม แต่งชุดไทย แต่งชุดไทย สาวขอนแก่นอยู่ในป่าต้นไม้ใหญ่พี่น้อง มันจะเป็นต้นไม้ต้นนี้เนาะ เห็นมีดบ่ เห็นมีดบ่ เดี๋ยวเอามีดไป ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้พี่น้อง อาจารย์เห็นแต่หลังลาว นี่ลาวสิใส่ชุดนี้ ต้นไม้ใหญ่สูง ต้นไม้ใหญ่สูง ป่ามืดๆ พี่น้อง ยุงก็กัด ยุงก็กัด ตอนนี้จักค่ำ จักค่ำแล้ว จักค่ำแล้ว อันนี้ชุดของอาจารย์ ชุดของอาจารย์ ใส่ชุดไทย เฮาบ่ได้เอาสาดมานำเนาะ บ่ได้เอาสาดมาปู บ่ได้เอาสาดมาปูนำ เห็นบ่ เห็นเทียนบ่ เห็นเทียน ธูปเทียน
ไม้ขีดไฟ
โอ้ ตาย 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 กล้องหลุด
ไม้ขีดไฟอยู่ไหน
ไม้ขีดไฟ ไฟที่ก็วางไว้ด้วยกันเนี่ย มีบ่ มันอยู่ในรถ อยู่หน้ารถบ่ ไม้ขีดไฟอะ โอเค อยู่หน้ารถบ่แสง เพราะว่ามันเฮากำมานำอยู่ เอาถือไว้ ไฟก็ได้ ใส่ไฟล้น
เอาไฟใส่
เดี๋ยวเอาไม้ขีดก่อนพี่น้อง เอาไม้ขีดก่อน กลับกล้องไปกลับกล้องมาทางใดล่ะบัดนี้ เดี๋ยวย่างไปเอาอันไม้ขีดจักคราวก่อนพี่น้อง สงสัยอยู่ในรถ เอามาอันเดียว ถือไว้ หึ
เอาไม้ขีดมายัง
มันไลฟ์สดอะนะ มันไลฟ์สด เดี๋ยวไปเอาไม้ขีดจักคราวอยู่ในรถพี่น้อง ไปไม้ขีดในรถจักคราว มืดจักหน่อยนะพี่น้อง มืดจักหน่อย ทะเบียนรถก็ 55 เด้อพี่น้อง 55 อันขึ้นบ้านใหม่ของสาวขอนแก่นตอนนั้นก็ 55 เอ้ย อันนี้ไม้ขีดอยู่นี่ เมาเลขพี่น้อง เมาเลข ต้นไม้ใหญ่ อาจารย์ปาน ลาวใส่ชุดไทยมาเอา มืดจักหน่อยพี่น้อง มืด อยู่ในป่า นึกว่าบ่เห็นไม้ขีด โอเค เป็นละแสงไฟเฮาอะ มืดว่ะ เออ เขาต้องจุดธูปทุกคนบ่ ไต้ธูปทุกคนแม่นบ่ ไต้ธูป จุดธูปพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ มันจะมืดๆ แล้วเนาะพี่น้อง มันจะมืดๆ เพิ่มเสียงกัน จุด อุปกรณ์ของพี่น้อง แป้ง มีดมาขูด เอาธูปดอกพี่น้อง เอาธูปผู้ละดอก ธูปผู้ละดอก บ่ได้ใส่ใจแขนยาว บ่ได้ใส่นะ ยกมือ พนมมือพี่น้อง พนมมือ สาวขอนแก่นถือกล้องอยู่พี่น้อง อาจารย์กำลัง อาจารย์กำลัง วางธูปเลยแม่นบ่ ปักเลยแม่นบ่ ปักธูป ปักธูปพี่น้อง ปักธูป มานำกันสามคนพี่น้อง มานำกันสามคน อ่ะ ถ่ายฟัง มันจะเห็นบ่ ขูดพี่น้อง กำลังขูด ขูด ต้นไม้ต้นนี้ประมาณสองคนกอดอะพี่น้อง เดี๋ยว สองคนกอดค่อยๆ หุ้ม ประมาณเกือบ 100 ปีได้บ่ คิดว่า ต้นไม้ต้นนี้ มันมืดนะพี่น้อง มันมืด หนทางอยู่ไกลๆ พุ้นละ ที่ไปได้ยินเสียงรถเสียงหยังที่เพิ่นสัญจรไปมานะ มันมืด นี่เฮาขอขมาเพิ่นแล้ว เฮาปักธูปสามดอกไปแล้วพี่น้อง ปักธูปสามดอก อันนี้มันเป็นต้นหยัง ต้นก้นกอกบ่ ต้นหยัง บ่แม่นนะ
หางนกยูง
ฮะ
หางนกยูง
ต้นหางนกยูงพี่น้อง ต้นหางนกยูงใหญ่ ก็บ่ฮู้ว่าอายุเพิ่นประมาณเท่าใด แต่ว่าสองคนกอดหุ้มนะพี่น้อง อันนี้อาจารย์กำลังลงแป้งพี่น้อง ทาแป้ง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่าผู้ใดสิได้ตัวใด ว่าผู้ใดสิเห็นตัวใด เบิ่งเอา ทาแป้ง ชัดๆ เลยพี่น้อง ชัดๆ อาจารย์เรากำลังลงแป้ง ทาแป้ง ใส่วิก ใส่ชุดไทย อันนี้เบิ่งได้ไปอาจารย์ เบิ่งได้เลย
รอจักคราว
รอจักคราว เบิ่งในกล้องนี่ จากที่เบิ่งในกล้องเธอว่าตัวใด เบิ่งในกล้อง
ไม่มีเลข 8 ไหม
เป็นเลขอะไร ดูดีๆ นะ เลข ไอ้ตรงนี้มันเหมือนเลขอะไร เหมือนเลข แล้วแต่คนดูได้เนาะ ว่าจะเป็นตัวไหน เบิ่งคักๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งคักๆ พากันเบิ่ง เบิ่ง ตีเอาพี่น้อง ตีเอาว่ามันคือตัวใด 7 หรือ 8 นะ 8 ตัวนี้มันเป็นเพียงตัวเลข 3 บ่ 3 กลับ มาจั่งใด เดี๋ยวอาจารย์ตีก่อนค่ะ อาจารย์ลองเบิ่งก่อน เดี๋ยวทาอีกจักรอบ ทาแป้งจักรอบดู ก็ตรงๆ นี่เด้อ สองตัวหรือสามตัว สองตัวหรือสามตัวก็ให้มาตรงๆ งวดนี้สิได้มารำถวายนี่นะ ของอาจารย์ส่องดู ลองเอาโทรศัพท์อาจารย์ถ่ายแบบภาพนิ่งดู เฮาไปตีเอา ลองเอาโทรศัพท์อาจารย์ถ่ายภาพนิ่งไปตีเอาดู ถ่ายภาพนิ่งจากโทรศัพท์อาจารย์ ถ่ายภาพนิ่ง เอามาซูมดูบัดนี้ เอามาซูมดู เออ อันนี้จากโทรศัพท์อาจารย์นะคะ เอาตีเบิ่งดู สิตีเป็นตัวใดเนาะนั่นนะ อันนี้ซูมจากโทรศัพท์อาจารย์นะคะ เดี๋ยวพี่น้องค่อยไปตีเบิ่ง มันสิคือเลขหยัง บัดนี้เอาจากตรงนี้ดู เฮาต้องเอาเทียนขูดบ่ เฮาต้องเอาเทียนถูบ่ เดี๋ยวให้เบิ่งซูมเบิ่งซะก่อน เบิ่งคักๆ พี่น้อง เบิ่งคักๆ อันนี้รอบที่หนึ่งนะคะ พี่น้อง รอบที่หนึ่ง เอาขูดอีกจักรอบดูบัดนี้ ขูดอีกจักรอบ ยุงกัด อันนี้ของสาวขอนแก่นนะพี่น้อง สาวขอนแก่น
เพื่อจะไม่เป็นอะไรครับ ทีหลังจะปลอดภัย
ขูดอีกจักรอบเด้อพี่น้อง อันนี้รอบที่สองเด้อบัดนี้พี่น้อง รอบที่สอง รอบที่สอง รอบหนึ่งพากันได้ตัวใดน้อ จั่งค่อยถ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง จั่งค่อยถ้ามาพิจารณาว่าจะเป็นตัวใด รอบหนึ่งผ่านไป เราต้องเอาเทียนถูบ่ บ่เนาะ ต้นหางนกยูงนะพี่น้อง ต้นหางนกยูงใหญ่ เกือบจะ 100 ปีมั้ง สูงประมาณ 20 เมตรพุ้นนะ อาจารย์เรากำลัง ให้มันชัดๆ เลยเนาะ ให้มันชัดๆ เลย เอาชัดๆ เลย แป้งทาอีกรอบพี่น้อง แป้งทาอีกรอบ แป้งทาอีกจักรอบหนึ่ง
ปกติจะไม่ออกง่ายเลย บางทีก็ต้องตอนเช้า ถึงจะเห็น
ตอนเช้ามาเบิ่งอีกติ
นี่ตอนเช้าจั่งมาถ่าย
เข้าไป
ยังไม่ออก ต้อง
ดูยังไม่ออก สักพัก ต้องเป็นต้นไม้ที่มีไอ้นั่นบ่ เป็นอิหยังก่อนล่ะ เป็นยางเป็นหยังซี้บ่ บ่จำเป็นต้องว่าเป็นยางเนาะ
ยัง
ยัง
ต้องรอ
รอก่อน ลองเอามือถืออาจารย์ถ่ายแบบ
เพราะว่ามันบ่ทันได้ออก
ถ่ายขึ้น อิหยังคือ ตรงชื่อหัวโปมือนี่ไหม ชื่อหัวโปมือ เหลียวเบิ่งไกลๆ
เป็นเหมือนหัวงูเนาะ
เป็นเหมือนอะไร
หัวพญานาค
เออ อ้าปาก
อ้าปาก พญานาคอ้าปาก
พญานาค
หรือว่าเหมือนคนทำมือแบบเนี้ย เออ เหมือนคนทำมือแบบเนี้ย
เออ ถ้าเป็นปริศนาแบบนี้ คือ
ปริศนา ปริศนาอะไร มันทำมือแบบเนี้ย
เลขอะไรปริศนา
ตีเอาเลย นี่ อันนี้รอบสองนะพี่น้อง หรือว่าจะ อันนี้ก็หนึ่ง
ท่านให้มาแบบนี้
ใช่ ทำมือใหม่สิ มันเหมือนมืออาจารย์ทำแบบเนี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะตีเป็นอะไรพี่น้อง ลองถ่ายในอันกล้องของอาจารย์ดู ถ่ายในกล้อง มันคือบ่ค่อยชัด ถ่ายจากกล้องนั้นดู มันสิเป็นตัวใด เอามาเบิ่งดูบัดนี้
ทำไมไม่เปิดก่อน
มาดูสิ ถ่ายจากกล้องอาจารย์แล้วมาดู คือเสือแต่บัดนี้ ว่าคือเสือคือหยัง คือเสือบ่ คือเสืออ้าปากบ่ น่ะ
พญานาคเนาะ
พญานาคแม่นบ่ พญานาค ถ้าพญานาคเนี่ยมันจะหมายถึงตัวแทนเลขอะไร พญานาคนะ
นาค
พญานาค
นาคคือมือ คือเลข 6 เลข 9
ถ้าเป็นมือ มือก็ 5 นะ เลข 6 เลข 9
เพราะว่ามือมาแค่นี้ เป็น 2
ลองมึงดู อาจารย์ลองตีมึงดู
ลุกแล้วนะ
มัน
แสดงว่ามันเป็นเลข 8 ไหม เลข 8 ไทยไหม เลข 8 ไทย
ยุง ยุง เดี๋ยวเบิ่ง เลข 8 เบิ่งค่ะ เบิ่ง 8
ให้เพิ่น ให้รูปนี้ ส่งรูปนี้ไปตีให้เพิ่นดู
เออ เดี๋ยวให้เพิ่นขยายเบิ่งในนี้ อันนี้มัน เอาเบิ่งคักๆ ดู
นี่คือเลข 8 ไหม เลข 8 ไทย
ให้เบิ่งสีใด
สีขาวไหม เลข
8 นะ
8 แล้วอันนี้มันคือเลขอะไร จะเป็นเลข 6 ไหม
เลข 6 หรือเลข 5 นาค นาคนี่ 9 ไหม หรือว่ายังไง
ใช่ นาคมี 9
นาคมี 9
9 เป็น 3
เป็น 9 เป็น 3 ได้ติ เบิ่ง มัน เอาแสงไฟเจ้าเข้าไปใกล้กว่า แสงไฟอาจารย์เข้าไปใกล้กว่า นี่พี่น้อง นี่เด้อ ตีเบิ่ง ตีเบิ่งว่ามันจะเป็นตัวใด นี่ล่ะ
กลับหัวกลับหาง
กลับหัวกลับหางเบิ่ง <laughs> เฮาเฮ็ดสองรอบแม่นบ่
แม่น
รอบแรกเฮาได้ตัวใดนะ
จำไม่ได้ ธูปยังไม่หมด ขูดได้อีก
ธูปยังไม่หมดพี่น้อง
ไปอีกรอบ
ธูปยังบ่หมด ขูดได้อีก ขูดได้อีกพี่น้อง ขูดได้อีก เอาอีกรอบ ขออนุญาต มันถึงแก่น แต่ว่าต้นไอ้นี่มันเป็นแก่นเร็วๆ เปียกมันน้อยๆ นี่เป็นแก่นเร็วๆ เอายับไปก่อน โอ้ย ยุงก็หลาย <laughs> ยุงกัด จักรอบดูพี่น้อง จักรอบดู มันอันแสงอันไฟอันก็ต้องยับอันไฟเข้าไปหลายๆ ตัวใดล่ะ ต้องถ่ายมาเบิ่งบ่ ซูมเอาพี่น้อง ซูมเอา มันสิคือตัวใด หนึ่งคือพญานาคไปเรื่อยๆ เด้อบัดนี้ นาค คิดอยู่พี่น้อง คิดอยู่ คิดอยู่ว่ามันสิ ไฟอันนั่น ใกล้อันโทรศัพท์เลยมันจอระเบิด นั่นก็สิแจ่มโพด เอาถ่ายมาเบิ่งดูบัดนี้ กำลังตีเด้อพี่น้อง ว่าสิได้ตัวใด
ยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นใช่ไหม ลักษณะแบบนี้
น้องมื้ออื่นมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
มื้ออื่นมาเบิ่งกันบ่
มื้ออื่นมาถ่าย
ให้เพิ่นตีเอา
ใกล้มื้อเพิ่นจั่งสิออก
มื้อนี้วันที่
วันนี้วันที่ 30
30
มื้ออื่น 31
31 มันค่อยออกชัดบ่
แม่น
มาเบิ่งนำกันบ่ หรือว่าให้พี่มาเบิ่ง เบิ่งยามใด
ยามกลางเว็นก็ได้
ยามมื้อเว็นก็ได้แม่นบ่ แม่น ยามมื้อเว็น
เพิ่นสิขึ้นบอกเรา
แต่ส่ำนี้เฮาก็พอได้อันนั้นอยู่เนี่ย เฮาก็พอตีได้อยู่เนี่ย ว่ามันสิเป็นตัวใด โอเค เฮาดับธูปบ่
ไม่ดับ ธูปไม่ดับ
นะ
ว่ามันชื้นอยู่
มันชื้นอยู่เนาะ
พ่ออย่าไปดับ
ป่าก็ไอ้นั่นอยู่พี่น้อง ไปเข้าฝันก็ได้เด้อ คันนั้น มื้ออื่นบ่ได้มาเบิ่งอันก็ไปเข้าฝันก็ได้เด้อ เอาหัว ขนหัวลุก อาจารย์ใส่ชุดนี้ไป เอาอุปกรณ์หมดแล้วแม่นบ่ ไปเสี่ยงเอาพี่น้อง ไปเสี่ยงเอา ลาจากเพิ่นก่อนบัดเนี่ย ลาจากเพิ่นก่อน ไปเสี่ยงเอาพี่น้อง ดับเทียนซะ มืดๆ แล้วเปิดไฟส่องทางได้แหม เห็นทางแหน่ เปิดไฟส่องทางให้เข้าแฟลชกล้องแหน่ บ่เห็นแฟลชกล้อง มันมืด เห็นบ่ โอ้ย ยุงก็กัดพี่น้อง คันหยาบๆ โอเค ไฟส่องทาง เอาพี่น้อง ตามนั่นล่ะเด้อ สาวขอนแก่นมาบอก ถ้าตีได้ตัวใดก็จั่งค่อยพากันคอมเมนต์ หรือว่าพากันไลค์ พากันแชร์เนาะ ว่ามันจะได้ตัวใด ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง โอ้ สาธุเจ้าที่เจ้าทาง ไปเข้าฝันลูกก็ได้เด้อพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ กลับหน้ากล้อง สาวขอนแก่นก็มืดมืด กลับพี่น้อง กลับบัดเนี่ย เอา จะลืมติดตามคลิปนี้พี่น้อง ลองเข้าไปเบิ่งกัน อ่ะ ทะเบียน โอเค อยู่ในรถ เออ อาจารย์เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เราจะเปลี่ยนชุด เปลี่ยนบ่
เปลี่ยน ขี่ไปเลย
นะ เอา ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ถ้าถูกนี่ก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง สาวขอนแก่นสิให้สาม ให้ห้างวดต่อกันซะก่อน ได้แล้วสองงวด 91 กับ 88 อันนี้งวดที่สามแล้วพี่น้อง มันจะมืดจักหน่อย เอา โอเค สวัสดีค่ะ
ไปตัดอีกตัวนี้
ไม่ตัด
พอไลฟ์สดไปแล้วก็จบไปเลยนะ ผู้ใดชมบ่ทันก็บ่เห็น
อะไรนี่ เอามาอะไร
เฮาชั่วโมง
ใส่ในกระเป๋าน้อง
กระเป๋าน้องอยู่ไหน
ถุงนั่นแหละ ถุงกระดาษ
โอ้ย ยุงจะเข้า
ที่เครื่องอุปกรณ์ใส่ไม่อยู่ เอาออกเลย
เอาฝากกระเป๋านี่
กระเป๋าอันห้อยขายตัวนี้
บ่ อันน้องเอามาจาก
หนักเป็นตะมีเงินหลายค่ะว่า เอ้า เขา
โอ้ย มีแต่เครื่องอัน
ใส่เราวิ
แป้ง
เราต้องมาวันพระหรือเปล่า หรือไม่เกี่ยว
กับต้องมาวันใกล้ออก แต่ว่าหวยจริงๆ ถ้าจะออกให้เห็นเด่นชัดจริงคือเที่ยงคืนพี่แสง แต่ว่าถ่าบ่ไหว แต่เที่ยงคืนนี้ชัด เป๊ะ แดงเลยเด้
เต้
แดงจึ่งขึ่งเลยเด้
ทำไมไม่ไปต้นที่มีคน
ฮะ ถ้าต้นนั้นน่ะกลัว ย่านเขามากวนไง
ใส่ละ น้องเลด น้องเลดดูอยู่ ทำอะไร น้องเลดดูอยู่ โพสต์ไปนี่ เอายังสดอยู่ตัวนี้ เอา ใส่ละ แชร์ บันทึกไฮไลท์ ปิด บันทึก มันก็ได้หลายนาทีแล้วเด้ล่ะ ไปโพสต์แบบใดเนาะบัดนี้ <laughs> มีแต่ลืมโพสต์นี่แหละว่าโพสต์แบบใด หลังจากที่ไอ้นั่นมาแล้วนะ หลังจากที่อันถ่ายทอดมาแล้ว ปิดไมโครโฟน บันทึกไฮไลท์ บันทึกแล้ว โพสต์ตรงไหน โพสต์ตรงไหน น้องเลดบอกพี่หน่อย โพสต์ตรงไหน ดูข้อมูล อันนี้เพิ่งอันหัดไอ้นั่นเทื่อแรกเด้นะ หัดไอ้ กำลังสิกลับพี่น้อง กำลังสิกลับบัดนี้ ฮ้อน เปิดแอร์ฮ้อนๆ เอาเปิดแอร์เย็นๆ บล็อกพัดปกติ โพสต์หรือยังนี่ แชร์ บันทึกไฮไลท์ ปิดแฟลช ปิดไมโคร
โพสต์ก็คือแชร์นั่นแหละ
เออ เรายังไม่แชร์เหรอ ที่เราถ่ายเอาอยู่นะ สร้างโพสต์ คัดลอก บ่ได้คัดลอกเด้ล่ะ แชร์เลยเด้ล่ะ บ่แม่นติ อุตส่าห์มา ไม่ได้คัดลอก สร้างโพสต์ เออ แชร์ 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 มันก็บ่ไปล่ะ
ไปไหนนะ ไม่เลือกว่าจะแชร์ไปไหน
แชร์ไปเฟซดูสิ แชร์ไปเฟซ กำลังเชื่อมต่อ เอา มันยังสดอยู่เด้เนี่ย ยังสดอยู่ เอาตอนนั้น โพสต์ตอนนั้นไปโพสต์ใส่ๆ น้อเนาะ ดูข้อมูล ตึ๊ด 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 เบิ่งซอยกันเบิ่งนะ มันยังเป็นสดอยู่เด้เนี่ย ยังบ่ทันได้อันปิดสดอยู่นะ
ต้องปิด
ดูข้อมูลเพิ่มเติม ดูข้อมูลเพิ่มเติม
กากบาทออกไม่ใช่เหรอ
บ่แม่นเด้เนาะ
กาออก
กาตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
กากบาทออกเลย ตึ๊ด ออกบ่ล่ะ แน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการตกลง